สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้ำนะคะ Mina Goodlife นะคะ วันนี้น้ำจะมาเล่าเรื่องของการเลือกแฟนในเว็บนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบมองหาแฟนในเว็บไซต์อยู่นะคะ อาจจะมีมากมายหลายคน วิธีการเช็คสแกมอ่ะ น้ำก็ลงไปให้แล้วนะคะ ใน นี่แหละ ในช่อง Mina Goodlife เนี่ยนะคะ เข้าไปดูกันได้ว่าเวลาที่สแกมมา ดูยังไงให้มันแบบ เป็นสแกมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้ม้ามืดหรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ น้ำจะบอกให้ มันไม่ใช่ว่าม้ามืดอย่างเดียวนะ มันจะมีอย่างอื่นด้วยนะ แต่ว่าวันนี้มาดูวิธีการเลือกแฟนในเว็บดีกว่าว่าเราจะเลือกยังไงนะคะ ก็คือในเว็บเนี่ยมันมีคนมากมายเลยนะคะ มีทั้งไอ้มืด มีทั้งสแกมหรือไม่สแกม ก็เวลาที่เราเลือกแฟนนะคะ พยายามเลือกแบบธรรมดาธรรมดานะคะ อย่าไปเลือกแบบ special มาก อย่าไปเลือกแบบ perfect มาก เพราะว่าชีวิตเราไม่ใช่เจ้าหญิงนะคะ จะมีเจ้าชายมาแบบ โอ้โห แม่งประวัติโคตรดีเลย แต่ความจริงอะไม่ใช่นะคะ มันแค่หลอกเรานะคะ ก็ถ้าไปเจอสแกมมาอย่างเงี้ย โอ้ พยายามอย่าไปพูดเลย เสียเวลา เสียเวลาชีวิตนะคะ ใครจะฝึกภาษาอังกฤษก็ฝึกไปเถอะค่ะ <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ได้แบบภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้เลิศนะคะ ก็ ถ้าจะฝึกภาษาอังกฤษก็ดูหนังสือเอาดีกว่า มีเวลาขนาดนั้นนะคะ ก็ฝึกกัน เรื่อยๆ ภาษาอังกฤษอะในชีวิตจริงภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้ใช้ 100% ก็ได้ มั่วไปหมดนะคะ ภาษาไทย ภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษนะคะ การที่เลือกคน นะคะ ผู้ชายเนี่ยพยายามเลือกธรรมดา พอเลือกธรรมดาเนี่ยเวลาคุยกันแล้วอะ ต้องดูด้วยนะคะว่า คนที่เราคุยเนี่ย หน้าจริงกับหน้าปกอะมันเหมือนกันไหมนะคะ คุณภาพ ของที่เราดูอะมันตรงไหมนะคะ เขาเปิดใจกับเราจริงไหม เนื้อผ้าเนื้อในของเขาอะ ยังไงนะคะ เขาสละเวลาให้เราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า เรามีแฟนทวีปหนึ่ง อีกขั้วโลกหนึ่งกับอีกขั้วโลกหนึ่งนะคะ มาเจอกันน่ะ ถ้าเวลามันต่างกันมากอะ เขาสละเวลาให้เราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วเขาต้องนอนอะไรประมาณนี้ เขาสละเวลาให้เราหรือเปล่า ถ้าเกิดสละเวลา เขาตื่นตี 4เพื่อที่จะมาคุยกับเราทุกวันทุกวัน แล้วก็คุยศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่ง ปล่อยใจ อย่าพึ่งปล่อยใจ ให้ ให้รักเขาอะ คืออย่าเพิ่งปล่อยใจว่าอุ้ยคนนี้แม่งหล่อว่ะอยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนมากเลยนะคะ ถ้าปล่อยมากเกินไปอะ จิตใจเรามันจะอ่อนจนเกินไปนะคะ พยายามคุยหลายๆคน พยายามหาทางเลือกให้ตัวเอง เพราะว่าไอ้ที่คุยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นคนดีหรือเปล่า ไอ้ที่น้ำเจอมานะคะ ที่อยู่เยอรมันเนี่ย คนไทยหรือว่า ไอ้คนนั้นมันเป็นคนอะไรนะ เป็นคนเวียดนาม มันคุยกับเนี่ยฝรั่งคนเยอรมันเนี่ยนะคะ คุยกันไปคุยกันมายังไงไม่รู้ มาอยู่ด้วยกัน แล้วมันแบบ คือมาอยู่ด้วยกันแล้วผู้ชายไม่ได้มีอะไรเลยอะ ผู้ชายอยู่บ้านเช่านะคะ แล้วก็แบบ ก่อนหน้านั้นน่ะ น้ำเห็นกินเหล้าสูบบุหรี่นะคะ พอมีผู้หญิงมาบางทีทะเลาะกันด้วย โอ้ อะไรไม่รู้นะคะ ก็พยายามดูเนื้อไหนเนื้อแท้ของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาจริงใจแค่ไหน กินเหล้าหรือเปล่า เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไหนวะ เขาบอกเราทุกอย่างไหม ถ้าเกิดเขาบอกเรา แล้วเขาเปิดเผยให้เราทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัว เรื่อง ชีวิตเขาอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นก็ไว้ใจได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เปิดเผย เขาเอาแค่แบบความหล่อนะคะ แล้วก็รอยยิ้มให้เรานะคะ อย่านะคะ ชีวิตจริงอะ เราต้องมีบรรทัดฐานของเรานะคะ ว่า เอ้ย ผู้ชายคนนี้สูบบุหรี่กินเหล้า รับผิดชอบ ชีวิตจริงไปบ้านช่องเขา เขาเวลาที่เขาอยู่บ้าน เวลาที่เราคุยกันน่ะ เขาเคยทำความสะอาดมั่งไหม อะไรประมาณเนี้ย ขนาดน้ำดูดีแล้วนะ น้ำจะบอกให้ แฟนน้ำเนี่ย งานบ้านไม่จับเลย <laughs> งานบ้านไม่จับเลยค่ะ ต้องบอกนะคะ ต้องบอกให้ คุณคะ ช่วย ทำความสะอาดบ้านให้หน่อยค่ะ ช่วยแบบ ไปซักผ้าให้หน่อยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แฟนน้ำถึงจะทำนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่บอกเธอก็ไม่ทำค่ะ นางไม่ทำไม่จับนะคะ แล้วกลายเป็นว่า <laughs> อุ้ย มันเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ในชีวิตจริงอ่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับชีวิต ในการครองคู่กันน่ะ เธอกินแต่เธอไม่เก็บก็ละลานไปทั่วอะไรเงี้ย พอเราอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วเรารู้สึกเหนื่อย มันเรื่องเล็กๆอ่ะ ในชีวิตคู่อ่ะ มันต้องใส่ใจให้มันเป็นเรื่อง เรื่องที่แบบธรรมดาช่วยกันและกันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยกันและกันแล้วต่อไปในอนาคตมันจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ลุกลาม <laughs> แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดได้นะคะ นี่แหละ ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะแบบคบสบตากับใครนะคะ ดูให้ตรงปกว่าผู้ชายคนนี้ถูกต้องไหม สำเนาถูกต้องไหม บ้านอยู่ไหน เมืองอะไร อาชีพอะไร ถ้าอยากรู้ว่าเขาแบบมีฐานะมั่นคงยังไงนะคะ ต้องถาม ต้องสอบถาม หรือแบบ ถ้าใครแบบมีแฟนที่เยอรมันอ่ะ ก็สามารถเขียนถามน้ำก็ได้ว่า เฮ้ย อาชีพเนี้ยเงินเดือนเท่าไหร่ เขาเป็นแบบนี้ มีฐานะยังไง อย่างที่น้ำรู้มานะ คนเยอรมันเนี่ยนะ ฝั่งทางเบอร์ลินทางนู้นนะคะ จะมีบ้านมีอะไรอยู่นะ แต่ว่าการ เขาเรียกว่ายังไงอะฐานะทางการเงินการทำงานของเขาอะเงินเดือนจะไม่สูง เขาจะมีพอกินพอใช้ เขาจะมีบ้านมีอะไรเป็นส่วนนะ ส่วนนั้นอะเยอะ แต่ว่าคนไทยคนเยอรมันส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบมีบ้าน ไม่ชอบมีบ้านนะคะ จริงๆแล้วนะนำว่าเขาไม่ชอบมีบ้าน เพราะว่าการที่เรามีบ้านน่ะ ที่เขามีบ้านเนี่ย เขาต้องรับผิดชอบเยอะมาก ค่าใช้จ่ายเยอะมาก อย่างตอนที่น้ำไม่มีบ้านนะ น้ำจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยแค่600ประมาณ600ค่ะ600แต่บางคนน่ะเขาไม่ได้มีชีวิตอย่างนั้นนะ น้ำมาอยู่แบบสมถะบ้านแบบไม่ได้สวยเลิศเลออะไรนะคะ ก็600ก็ต้องมาทำใหม่หลายๆอย่างนะคะ บ้านก็ไม่ได้เป็นโมเดิร์นอะไรเงี้ยนะ เป็นบ้านเก่า แล้วก็มารีโนเวทข้างในอย่างเงี้ยนะคะ ก็ราคานี้ แล้วก็พอ600เนี่ยเราก็จ่ายค่ากินค่าอะไรพวกนี้600นี่เบ็ดเสร็จรวมค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรค่าขยะอะไรแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย คือมันต้องจ่ายค่าเบ็ดเตล็ดหลายๆอย่างนะคะ น้ำอ่ะมีบ้านหลังเนี้ย3แฟลตค่าใช้จ่ายเดือนนึง <laughs> เงินเดือนแฟนแค่แทบจะไม่ได้เก็บนะคะ ก็มีเก็บไว้อยู่ส่วนมีได้เก็บอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดได้เงินเดือนน้อยๆอ่ะไม่เหลือเก็บแน่เลยนะคะ ก็ คนเยอรมันเนี่ย ก็เลยต้องชอบที่จะเช่า ถ้างั้นต้องดูดีๆนะคะว่าคนมีบ้าน ฐานะอย่างนี้ แล้วก็มีอาชีพอย่างนี้ บางคนทำงานออฟฟิศอะไม่ใช่ว่าเขาได้เงินเดือนเยอะนะคะ มาตรฐานของคนที่นี่น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะ ถ้าแบบทั่วไปนะคะที่น้ำเห็นนะ ที่น้ำดูนะคะ ประมาณเนี้ยไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ไม่ได้เยอะ แต่บางคนก็มี 3,000 3,000 2,000 ถึง 3,000 เนี่ยนะคะ ก็ไม่เยอะอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาเช่าบ้านอยู่เขาก็ไม่ได้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยนะ ไม่เหมือนคนที่มีบ้าน ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าผู้ชายคนที่เราคบอยู่อะมีหรือไม่มีก็ลองเขียนมาดู น้ำสามารถให้คำแนะนำได้ อยากรู้ว่าคนนี้จะได้เงินขนาดไหน น้ำจะลืมบอกว่าฝั่งทางมิวนิกฝั่งทางสตูดการ์ดดอร์ทมุนด์พวกนี้นะคะ เงินที่เขาได้รับจากเงินเดือนนะคะ จะมีค่าสูง ฝั่งทางตะวันตกนะคะ ทางตะวันตกอ่ะจะได้เงินเยอะกว่าทางตะวันออก ฝั่งเยอรมันอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วแต่ฝั่งตะวันออกอ่ะจะมีบ้านฝั่งตะวันออกคือทางเบอร์ลิน <laughs> นะคะก็จะมีบ้านมีอะไรหลาย ๆ อย่างของเขา ถ้าเกิดว่าใครชอบประมาณนั้นก็อยู่ทางนั้น แต่ฝั่งทางเศรษฐกิจอาจจะอยู่ทางนี้ทางมิวนิกทางอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปน้ำน่ะมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับฟังว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ จะทักหรือจะคุยยังไงดี พวกนี้ต้องไปดูคลิปที่หลังๆที่น้ำบอกนะคะว่าเขาจะทักจะคุยยังไงนะคะ คุยกับฝรั่งยังไงเนี่ยค่ะ เข้าไปดูคลิปหลังๆของน้ำน้ำเล่าไว้หมดแล้ว แต่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ